ให้มึงเอามึงฟังกูด้วยมึงอยากซื้อมาม่าสิบสองบาทเขาให้มาสิบเหรียญบาทอยู่นี่
ทำไม พี่แบมยืมตังค์
กูยังไม่ให้แต่มึงเอายาเส้นมาก่อนเมื่อวานยี่สิบสี่กูฝากซื้อห่อหนึ่ง
ชงไอ้นี่ไว้สิลูกชื่อยาที่ชงของพี่แบมอะ
ไม่มึงเขาคืนมาหกบาทมึงอยากตายไหมงั้นกูไม่ออกให้ อยู่ที่กูแล้วสิบสอง
อะไร
อะ
อะไร
กูต้องไปให้พวกมันติดยาแบบสูบยานะมาม่าสิบสองบาทไม่ต้องเอาถ้วยอะไรก็ได้แต่ว่ายัง
ให้ผมทวงให้ไหม
โอ้โหกูซื้อมากก่อนมึงเงียบซะ
เร็ว ใครติดตังค์แกบอกมาดิ
ไม่มีแต่ว่ากูจะไปเอาสิบสองบาทซื้อร้านนี้สิบสอง
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยจะมาเอาตังค์กับเขาสิบสองบาท
ไม่ได้กูมีแล้ว แต่มึงถูกเงินแล้วบอกไอติมกินยัง
ยัง
กูคุยกับอีแบมเซน
แกเอาของผมไปไหนที่พี่ฝากถือไว้อันนั้นไปไหนละ
กินมาแล้ว
ไอติมอะไอติมอ้าวจบกันเลย
ดีว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรดี
ยาก็ดูดเฉย
ไม่ดูดเนี่ยไม่ดี
มาม่าถ้วยหนึ่งนะ
อันนี้เอาไปไหน
ร้านสิบสองเนี่ยร้านซื้อร้านกลางอะไอ้มึงได้ใช้สอง
อ๋อ
ไม่มีตังค์ด้วยเหรอเนี่ย
รักเขาไหม
ไม่ไม่แบบมึงว่าอะไรกูมีอยู่ยี่สิบแต่ว่ามึงลองนี่สักครู่เดี๋ยวกูออกมา
จะไปไหนล่ะ
ไม่เอาอะ ยิ้มไม่เอาไม่ไม่เอาก็ให้เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวโยโทรหาเฮียนัทเดี๋ยวให้ยิ้มเฮียนัท
เอออยู่ที่ล้อรถเดือนนั้นนะต้องเดี๋ยวกูถามมึงก่อนต้องได้สิบสองบาทไหม
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออเดี๋ยวผัวแกส่งมาให้
ค่านมเด็กน้อย
แล้วเขายิ้มแค่ยี่สิบเป็นอะไรวะ
นี่
ยี่สิบได้แล้วว่าทีนี้กูต้องไปบอกให้มึงให้มึงยี่สิบบาทก่อนนะว่าต้องมึงต้องเอาทอนให้กูอีกยี่ห้าต้องถามว่ามึงจะเอาไปทำอะไรยี่สิบบาท
หมายความว่าตอนนี้พี่แบมจะยืมตังค์แกยี่สิบบาท
ไม่ใช่กูต้องเดี๋ยวกูกด
แกให้มีให้เขาเปล่า
หัวออกแล้วครับมีแต่ว่ากูถามมันก็กูต้องไปซื้อมาออกก่อนสิบสองบาทร้านนั้นก่อน
เอางี้แกตัดสินใจแกไม่ต้องกิน
มึงมาตันคนอื่นเขาคุยกันอยู่ได้ มึงไม่เอาก็แล้วไปแล้วมันเลย
แกไม่ต้องกินแล้วมาม่าแกให้เขายืมดีกว่า ตังค์อ่ะ
ยี่สิบสี่บาทไง
เออ ให้เขาไปเลย
แล้วมึงมึงจะเอาไปทำอะไรยี่สิบ
ยิ้มยี่ห้า
เอาไปทำอะไรฮะ
มึงใช้ได้ไง
ยิ้มยี่ห้า
มีร้อยหนึ่งไหม
มีสี่สิบกว่าบาท
กินไอติมไปสองอันแล้วไม่ต้องกินแล้วมาม่า
ยิ้มห้าสิบได้ไหมเดี๋ยวข้าจะไปใช้เขา
ให้เขาไป ให้เขาไป
เขายิ้มยยงมา
ลืมเขาไปเอาเนนนี่ดิบ้านนี่
ไปเอาให้เขาไป เอาเข้าไป
แล้วมึงเอาไงอ่ะที่วันวันนี้ปักไว้ยี่สิบสี่
รู้แล้วจะพูดทำไมอ่ะฮะเดี๋ยวตังค์คืนเลย
ใครฝากไว้
ไม่รู้แล้วหมายถึงว่า
เขายิ้มห้าสิบจะไปใช้ยยง
ตอน กูฟังก่อนกูมีเงินที่ไหนบ้านกูมีกินที่ไหนพรุ่งนี้โน่นเขาจะโอนมาให้สองวัน
จริงเหรอ
มึงอย่ากวนดิหัวมึงเอารถกูไป
ใคร
ออกไม่ได้ กูถามว่ามันยี่สิบห้าแล้วห้าสิบแล้วมึงมีเงินจ่ายเมื่อไหร่อ่ะพรุ่งนี้สองวันเขาจะโอนมาให้ยาย่า
นี่ผิดคนไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นไรวะอยู่ข้างบนยังไม่ออกได้หกสิหมายถึงว่ามึงเฉยก่อนนะกูจะมาค่อยๆปล่อยมากินข้าว
อ่าอ่า
กูต้องถามว่าตรงนี้สิบสองบาทต้องมาซื้อมาออกไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโอเค
อ่าอ่าเพราะว่ากินไอติมไปแล้วสองอัน
แล้วกูคุยกันอยู่แล้วมึงมาเสือกอะไรรถคนออกไม่ได้
อ๋อเหรอเออใช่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 เสือกไออาร์มเสือกไป
มึงจะขับรถไม่สิบหกบาทที่กูแล้วกูหา
เสือกทำไม
ซุ่มๆดูก่อนถ้ามันซื้อก็ไปซื้อข้างหลังพวกนั้นใครก็ได้ก็เปิดไป
ไออาร์มใช่ไหม ไออาร์มเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้เอาอ่ะหมายถึงว่า พี่แบม
ยืมห้าสิบ
เขาจะยืมตังค์ห้าสิบ
กูไปกินข้าวกูมี
จะไปใช้ยยง
เราไม่ต้องกินแล้วให้เขายืมดีกว่า
โอ้ยไม่ได้มึงก็ให้กูโทรศัพท์เลย
ไอ้ยงมันทวงอยู่เนี่ย
ไปให้เขาไป
ไม่เอาลงเลย
จ่ายค่าหวยเขาไป
ไอ้ยงเขาว่ามึงอะรับตังค์เขาเหรอ
มึง เก็บก่อน ฮะ
ไอ้ยงเขาว่าเองรับตังค์เขาเหรอ
จริงเหรอ
มึงอย่าไปสวนตองนี่มันใช้อะไรก่อน
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
กูไม่พอห้าสิบแต่ว่า
มีเท่าไหร่เอามานับก่อนนะ
มีเจ็ดสิบกว่าบาทแปดสิบบาท
เอาให้เขาไปห้าสิบบาท
อ่าจะยืมอีกร้อยหนึ่งเหรอบอกแล้ว
เขาอยู่นี่ไง
เอาป่ะ ให้ไหม
โทรหาตานัดดีกว่าพี่
ก็บอกเขาสิ
กูไม่เอามึงก็ได้ นอนด้วยกัน
ก็ไม่มีเบอร์ เพราะว่าเขาไม่รู้จักเฮีย
อะไร
แล้วมันเปิดออกได้ไหมล่ะเงินซื้อแดกได้ไหมล่ะ
นะ
อะไรเนี่ย
อะไร
มันจับไม่ถูกสิ่งของ มึงอย่าตาสวดกูให้จะไปไอ้น้อยจริงนั่นอยู่บ้านของต้าหรือพอไอ้น้อยหน่อยอะแล้วหมายถึงว่าถ้าเอาอะไรนี่หมายถึงว่า
ตาสวดไปว่าอะไร
ตรงนี้ต้องไปออกมาสิบสองมันต้องให้พวกมันซื้อแล้วก็ไปซื้อหลังนะไอ้ใครก็ได้เลย
ไม่ไม่ไม่เขายืมห้าสิบอย่างเงี้ยยังไงเอ่ย
ไม่มีมีแต่พวกมึงมีกูมีที่ไหนเอาอีกสองวันเขาจะโอนมาให้ยาย่าไม่ให้กูหรอกอืม
เออ ก็แล้วไป เอาบอกเขาไว้ดิว่าไม่มี
วันนี้ย่านะเห็นหน่อยคุยกับเฮียนัทกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เฮ้ย
ก็โทรหาเฮียนัทเงินร้อยกับเฮียนัท
ใคร
ตัวถอดน่ะ
ใครเป็น
มึงนั่นแหละอิจฉาเฮียนัททำไมน้อง
ใคร
แล้วเมื่อกี้มันได้กี่ตีไหมน่ะ
กินไปแล้วอ่ะ
แล้วถามว่าถ้างี่เง่าเนี่ยให้มันนอนอยู่งั้น ดูสระบุรี
อะไร
เขาไม่ต้องไปสอนนักเรียนหมายว่าโทรหาเฮียนัทดิให้เฮียนัทเอาตังค์ให้ร้อยหนึ่ง
เขาโอนมาแล้วสองร้อย
ก็ไปเอามาดิไปคนละร้อย
ผม อะ
คนละร้อย
อันนั้นเขาให้ผมก่อน
ไปทวงที่ย่าเลย
อืมให้มันก่อนกูที่อยู่ล้อรถมันหน่อย
เพราะย่าย่า เห็นย่าย่ามาให้อยู่ร้อยหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวโทรให้โทรไปละคุยไปละ
ไม่กูเอากับย่านะย่า
จะคุยไหมเดี๋ยวโทรให้
ไม่ย่าย่าเขาขับรถเจอคุยแล้วมึงไม่กดให้พวกกูโทร
ไม่
เดี๋ยวยาไม่ไม่ให้แล้ว
เอ็งต้องบอก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กูคุยกับเฮียนัทก่อน
ฟัง ก็ใช่เพราะเยนัทโทรไปที่ไปโอนไปที่ย่าสองร้อย
ก็สร้างก็สร้าง แต่ขนาดญาติกูยังไม่ให้เลย แล้วมึงจะมานอนได้ไงในกระโปรงอะโยสีชมพู
เดี๋ยวโทรให้ เดี๋ยวโทรถามให้ว่าโอนมายัง
ไม่ต้องถามแล้วเลย มึงก็อยู่พี่ไป
อ้าว ไม่โทรก็อด
อ่า
มึงอะไรอดกินนะบ้านกูไม่กินป้ายมึงก็อดด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวโทรให้
กูมึงก็อดรับโทรศัพท์กูไม่ใช้ไปให้อีนั่นเพราะน้องสาวกูมาทุกวัน
ใคร
มึงก็ไม่ต้องไปปัว มึงก็ต้องอดใช้เงินในกระสอบมึงน่ะ
จะคุยไหมเดี๋ยวโทรให้ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
มึงอดนอนไงกูล็อกไว้อัตโนมัติไม่ต้องมาแล้วนะ
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวโทรให้
ไม่โทร
เอ็งก็ทวงไปสิ
กูไม่เอาอะกูมึงยืมกูแล้วทำไมมึงมีเงินมึงมายืมกูทำไมอะ
อ้าว
ไม่เอานะ
ไม่โทร
โอเค
ไม่เอาพวกมึงไง
นั่นเดี๋ยวกูจะ
ไม่โทรหาลุงนัทล่ะให้เขาเอามาให้ร้อยหนึ่ง
ฮะ
เออค่อยเขาต้องหา
ว่าใคร
ดูที่มันสามสิบสี่บาท จะได้นอนหลับ
ที่ใคร
มักนัดแม้เราอยากสวนถ้าอยากใช้เงินของมึงอะที่ไหนอะโทรดิหาลุงนัทดิ
กินอีกไหมไอติมอ่ะจะเลี้ยง
กินเอาตังค์มาไปไปซื้อ
ไป
ไป
ยังกินไม่หมดเอาอีกเหรอ
ก็ไปซื้อไป
อ่ะไป ไปไปไปเอาไหมเอาไปสั่งให้หน่อยฮะไปไปไป
เดี๋ยวโทรสิบห้านะ
เดี๋ยวโทรให้ อันกี่บาทไหนซื้อมา
สิบบาท
กูแพงว่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเลี้ยงอันหนึ่งเลี้ยงเจ๊สมจิตอันหนึ่ง
อะ
เออไปดิ
เดี๋ยวข้างหลังไง
เออไป
กลับ
ให้ให้บีอันหนึ่งอ่ะ สั่งเลย เอาผมเอากลวยอันละสิบบาท อันหนึ่งกะทิ
เจ๊โอเคครับ
ก็ไปเรียกใครใช่เหแล้ว เรียกมั่ว เจมส์จิตเอาอะไร
เอาทำห้าเอายังไม่ได้เอาเอาช่วยอะไรให้อะ
เอาอะไร โอ้
อันนี้ให้บี
อันนี้ให้แกอันนี้ให้แกเลย เดี๋ยวผมสั่งใหม่
แล้วของเจ้าอ่ะ
เอากะทิอีกอัน เอากะทิอีกสองอันเลย
อันนี้ให้บีกับที่แม่
ไม่ใช่ของผมสั่งใหม่แล้ว อันนี้ให้แกเลย
ไม่ก็เอาช็อกโกแลต
ไม่เอา
อันนี้ของไอ้บี
ให้แก
บีสีอะไร
เดี๋ยวผมสั่งเหมือนกัน
อ๋อกูเหลือช็อกโกแลตอ่ะ
อืม
เออมึงเอาช็อกโกแลตมึงเอานี่กูเอาสีช็อกโกแลตไหม
ไม่เอากินเหมือนกัน
ไอ้โย สามสิบห้ากูไหม
ไม่ ไม่เอา เอาเอานี้
กูเปลี่ยนสีกูไม่กินสี
ไม่เปลี่ยนไม่ได้
ไอ้เหี้ยมึงสีแล้วกันเอากูก็กิน
ไม่เอาสั่งใหม่แล้ว
กูก็ทำแบบนี้
งั้นแกเอาไปขายดิเอาไปขาย
นี่แหละอืม
ยี่สิบเป็นเท่าไหร่
เอาตัวให้ดิตัวให้ดิ
ไอตัวอะไรอีกอะ
ไม่ใช่มันมันแบบว่ามันต้องใส่ถุงมีแบบนี้ไหมแต้มแต้มไหมบาทบาท
เหมือนฝนจะตกไหมพี่
ใช่ เดี๋ยวผมฝากถือแป๊บนึงหาตังค์ทอนก่อน
ไม่ใช่มันไม่แต้มมะ
ของแกมีไหม
ไม่
อ่ะ
มีมีไม่รู้ลูกมีไหมอ่ะไม่ได้อ่ะ
เออเอา
อันนี้ไม่ได้ไงลูกอะไรลูกจิ๊บอ่ะไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยพอแล้ว
มันใส่ไม่ได้แล้วลูกชีส
เออพอแล้ว
เอาขนมปังนะ
ไอติมไอติมตักไปแล้ว
เจ็ดสิบบาทเองเอาแรงหนาแล้วไป
เสื้อสวยนะ
ขายไหมเสื้อเขาถามเสื้อสวยขายไหม
ไปไกลอะเส้นจริงอะ
นี่ไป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 
นั่งลงก่อนอืม
เร็ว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 เดินไป
นั่งลงโทรหาตานัดไปไปนอน
พ่อค้า อ่ะเดี๋ยวโทรหากันเขาพ่อค้าไอติมชมว่าเสื้อสวยอะ
ขายไหม
ขายเปล่าขายไหม
ขายให้ใคร
พ่อค้าไอติมอะ
โทรหาบอกหาแล้วร้อยหนึ่ง
ขายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่า โทรหาใครนะ
นะ
อ่ะป้าเดี๋ยวโทรหาให้ป่ะมา
โทรนี่แหละ
เดี๋ยวโทรให้
ห้องนี้นะ
ป่ะ.